อย่างที่รู้กันว่าเราเป็นช่องป๊อป ช่องเพลงที่เปิดเพลงจากศิลปินทุกค่ายทำให้งานนี้มีศิลปินตบเท้าเข้าร่วมงานกันอย่างคับคั่ง และที่พิเศษสุดๆ คือ เรามีโชว์มาให้ผู้ร่วมงานได้อินซึ้งไปกับเปียโนของพี่โต Saksit เวชสุภาพรเคลิ้มไปกับพลังเสียงของซีซั่น ห้า และไปแดนซ์กันให้มันกระจายกับดังพันกรบุญญจินดา
เธอก็ได้แต่รักตลอดสม่ำเสมอตลอดไม่ยอมให้ฉันได้ได้จากเธอไปไหนก็ฉันก็ยอมถูกกักตลอดทั้งทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่ายังไงก็เป็นได้แค่เธอ
คุณรู้ไหมว่าเด็กสมัยใหม่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเวลาที่เขาจะดู เอ็ม วี อะไรเนี่ยเขาไม่ดูในรายการเพลงพวกนี้นะเขา
อ่ะใช่
search YouTube จบ
รวดเร็ว
ใช่
ได้ยินว่าอย่างเช่นพี่บอกว่า โอ๊ยเพลงผมรักเมืองไทยโอ้ย
ผมรักเมืองไทยมาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปี นี่ชอบ
อ่าใช่นะ
นี่ ก็ search เลย ผมรักเมืองไทยโอเคมอคค่าขึ้นเลยจบ
search เลยใช่ เพื่อนพูดปั๊บ search เลยดูเลยใช่ไหมคะ แต่ว่า
ใช่ส่วนใหญ่ก็จะไปไปเสพเขาเรียกว่าวัยรุ่นสมัยนี้ต้องการความรวดเร็ว
ค่ะ
นะครับก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนทิศทางเลยฮะว่าเฮ้ยจะดึงศิลปินมาเล่นสดไหมเพราะว่าถ้าอยู่ใน YouTube มันไม่มีเล่นสดนะ
ถูกต้อง
อ่า เอาอย่างนั้นหรือเปล่า หรือว่าจะให้ศิลปินนี่นะครับมาแบบว่าพูดคุยบ่อยๆหน่อยมาออกรายการอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ส่งเอส
ใช่
เอ็ม เอส เข้ามาถามแบบว่าตรงๆกันเลยอ่ะเออสื่อสารแบบ
ค่ะ
two way อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่นะคะ นี่คุณโต Saksit
อืม
มาคนเดียวเหรอ
ก็น้องไบร์ทอ่านข่าวอยู่ใช่น้องไบร์ทก็ต้องทำข่าวด้วยอะไรด้วย
เออ จริงๆน่าจะแบบว่าชวนน้องไบรท์มาเป็นพิธีกรในงานนะ
นั่นน่ะสิ
เอออาจจะบอกว่าร้องเพลงไป
นั่นน่ะสิ
มองหน้าน้องไบรท์ไป เพลงเพราะเป็นพิเศษเลย
อยากจะบอกอีกครั้งว่ารัก
นั่นแหละรักไบรท์
นี่ เขาบอกโอ้โหแฟนคลับคุณโตเนี่ยเขาเชียร์นะ
อ่า
คือปกติเนี่ยถ้าหากว่าศิลปินคนไหนเนี่ยที่มีแฟนคลับเยอะๆเนี่ยแล้วประกาศตัวเป็นแฟนกับคนนั้นคนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะมีข่าวแอนตี้
อ่าใช่ใช่เคยได้ยิน
คุณก็ได้ยินใช่ไหม แต่คู่ของโตแล้วก็ไบรท์เนี่ยโอ้โหโตนี่แฟนคลับเยอะมากจริงๆ
ใช่
เชียร์ไบรท์กัน
เชียร์สิว่าน้องไบรท์เขาน่ารักจริงๆ แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงที่แบบเขาเรียกว่าไม่มีพิษไม่มีภัย
คุณรู้ไหมน้องไบรท์กับโตเขาเจองานไหน
เออเขาเจอกันงานไหนอ่ะ
คุณน้องไบรท์นี่นะฮะก่อนที่จะมาทำงานคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาก็ทำแบบว่าช่องเคเบิลเคเบิลอะไรมาอย่างนี้ก่อน
ค่ะ
แล้วเขาก็เป็นพิธีกรไปสัมภาษณ์ไปสัมภาษณ์คุณโตที่บ้าน
ค่ะ อื
เหมือนรายการที่คุณเคยทำมาแหละเออไปบ้านดาราไปนั่นไปนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะพอไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปแลกเบอร์กันจากไหนก็ไม่รู้อะ
ม ค่ะค่ะ อุ๊ยตายแล้ว
สนิทกันเลย